สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเล่าเรื่องประวัติความเป็นมานะคะศาสตร์การเยียวยาบำบัดด้วย Energy นะ Energy Healing นะ โดยนัก Healer นะ ซึ่งจะบอกเลยว่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนานนานนานมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าเนาะทางตะวันตกหรือว่าก็เป็นศาสตร์ของญี่ปุ่น หรือแม้แต่ในเมืองไทยเองนะ ในบางกลุ่มก็จะมีนะ แต่วันนี้คนที่จะทำตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะว่าการที่เราจะไปนำพลังงานของจักรวาลหรือจะไปนำพลังงานของเอ่อหินมาใช้เนี่ยต้องเป็นผู้ที่รู้และเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะว่าหินเนาะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า หินมีพลัง แต่เรานะจะไปใช้พลังของหินได้อย่างไร เราเอาเนี่ยอย่างในรูปที่ตามนำมาเนี่ยคุณจะเอาหินมาวางแค่ในตัวของคุณ และจะให้หินคายพลังไปในตัวของคุณเนี่ย มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก เพราะว่าหินเมื่ออยู่ในกอของเขา เขามีหน้าที่รับพลังงาน พลังงานธรรมชาติ พลังงานมงคล ทุกๆมิติ ดูดซึมเข้าไปเก็บเอาไว้ใน ก้อนพลังในก้อนหินของเขา เมื่อเราไปดึงหินออกมาจากจากกอจากหน่อจากเหล่าของเขาแล้วเนี่ย เขามีหน้าที่คายพลัง เพราะฉะนั้นถ้าเรานำหินมาอยู่ใกล้ตัวเรา เขาจะคายพลังอย่างเช่นว่าหินหนึ่งก้อนที่อยู่ติดตัวเรา เขาสะสมพลังงานมาล้านปี เวลาที่เขาจะคายพลัง เขาต้องใช้เวลาคายหมดสิ้น ต้องใช้เวลาล้านปี เขาสะสมมาสองล้านปี สิบล้านปี เขาก็ต้องใช้เวลาตามนั้น แต่คราวนี้นะ เราต้องการพลังงานจากเขามากๆ และอายุเรามันไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปี เราต้องการพลังงานจากเขาเยอะๆ เราจะทำยังไง และณตอนนี้ และณสมัยก่อนละกัน ณสมัยก่อน คนนะคะก็จะต้องใช้วิธีการใช้เป็นแพนดูลัม เอาหินมาวางที่ตัวเลย เอาไปใส่น้ำมัน เอาไปใส่น้ำหอมนะ เอามาทำสร้อยแหวนจี้ แล้วก็ ทำเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ เป็นเครื่องประดับบ้านเฟอร์นิเจอร์ เพื่ออยู่ใกล้เราที่สุด หรือทำเป็นคริสตัลโบไปเคาะนะ เอาเสียงไปเคาะ เอาน้ำมันไปใส่ เอาอะไรไปชโลม คือพยายามที่จะล้วงแคะแกะเกา ไปเคาะ ไป ไปเรียกพลังจากหินออกมาให้ได้มากที่สุด แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้แบบนั้น ความจริงๆแล้วมันจะไม่ได้แบบนั้น ถ้าในระดับของจิตวิญญาณ ในระดับของพลังงานแล้วเนี่ยนะ พลังงานที่ออกมาเนี่ยน้อยมากๆที่จะได้นะ เพราะว่าสังเกตว่า คนบางทีใส่หินนะเต็มล้นข้อมือเลย แต่สภาวะก็ยังปี๊ดเหวี่ยงซัดสาย แล้วก็บางคนก็ สุขภาพก็ไม่ได้ดีขึ้นบางคนอาจจะมีหินอยู่ในบ้านนะก้อนละเป็นล้านล้านบาท แต่สุขภาพก็ไม่ได้ดีขึ้นลองดูจะมีซินแสนะดังๆในเมืองไทยที่เก่งกับเรื่องนี้เขามีหินเป็นในบ้านนี่น่าจะเป็นร้อยล้านนะ แต่ก็ใช่ว่าเขาจะสุขภาพดีเขาก็เจ็บป่วยนั่นหมายความว่าหินนะราคาแพง เขาไม่ได้ปล่อยพลังมาเยอะแยะนะคะเขาก็ปล่อยตามเวลาของเขานะค่อยๆปล่อยมาค่อยๆปล่อยมาแต่มนุษย์เนี่ยมันรอไม่ได้โดยเฉพาะยุค ห้าจี เป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยได้รับพลังงานจากทั้งคนกันเองจากเครื่องใช้ในบ้านไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ ไมโครเวฟ โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ทีวีต่างๆเหล่านี้ นะกล้องวงจรปิดที่มันห้อมล้อมเราด้วยคลื่นนวัตกรรมต่างๆนี้ที่ทำร้ายทำลายมนุษย์ตลอดเวลาแม้ในขณะที่เราหลับนอนในเวลาที่เราหลับนะหลับตอนกลางคืนเนี่ยหรือเราใช้ชีวิตในบ้านหรือแม้แต่เราขับรถไปข้างนอกกล้องก็ติดรถไปด้วยเราออกไปข้างนอกโทรศัพท์มือถือเต็มนะ เอ่อเรียกว่าวิ่งชนร่างกายของเราตลอดเวลานะแม้ทุกขณะแล้วกันกินนอนนั่งดื่มทานเราเจอคลื่นต่างๆเหล่านี้ตลอดเวลาและคนสมัยนี้นะก็จะหัวร้อนใจร้อนกายร้อนแล้วก็เจ็บป่วยกันง่ายนะ เพราะฉะนั้นแล้วศาสตร์เดิมๆมันจะใช้ไม่ได้ในยุคนี้นะหมายถึงว่าวิธีการเอาหินมาวางตามตัวเอาหินมาใส่เนาะแล้วก็คือมันต้องแรงพอถ้าเกิดเอาหินมาใส่ตัวก็ต้องมีการเร่งพลังเหมือนกับสร้อยประคำครั้งที่แล้วที่เล่าเนาะก็คือว่าจะต้องมีการวางมวลใส่มวลสารเพิ่มเข้าไปคือถ้าเป็นหินเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ได้มันก็ต้องใช้เป็นเป็นมวลสารอื่นๆเนี่ยเข้าไปเสริมแล้วก็ทั้งใช้หินจริงๆเนี่ยหินแท้ๆเนี่ยเข้าไปผสมผสานอันนี้มันจะออกแรง คือโดยท่านอาจารย์ของเราเนี่ยท่านจะคิดว่าทำยังไงให้มนุษย์ได้พลังมากที่สุดนะในการที่มาทำเกี่ยวกับพลังงานตรงนี้คือทำยังไงก็ได้ให้มนุษย์เนี่ยได้พลังงานจากหินมากที่สุดนะ ศาสตร์การเยียวยานะบำบัดด้วยพลังงาน Energy Healing นะโดยนัก healer นะรูปแบบหนึ่งโดยผู้บำบัดจะรับพลังงานจากจักรวาลนะเมื่อก่อนนะแล้วส่งพลังงานผ่านมือสองข้างไปยังผู้รักษา ผู้รับการบำบัดเพื่อปรับสมดุลในร่างกายนะในในสภาวะในกายพลังนะก็ เมื่อกายพลังดีมันส่งผลด้วยกายเนื้อกายอารมณ์กายอุ่นนะจิตวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดีงามไปด้วยนะ ก็จะโดยจะไม่ต้องสัมผัสถูกเนื้อตัวนะ คราวนี้ไอ้ยุค ห้าจี เนี่ยนะมันเอ่อคือถ้าแบบนี้มันใช้ได้ยุค ยุคหลังร้อยร้อยร้อยปีผ่านมาแล้วเนี่ยมันหลังร้อยปีนี้ไปแล้วโอเคมันจะใช้แบบนี้ได้เพราะว่าเรายังไม่มี ห้าจี เรายังไม่มีโทรศัพท์เรายังไม่มีคลื่นอะไรแบบนี้แล้วก็ มนุษย์ยังไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งมนุษย์ยังไม่ได้ตัวหนาตัวหนักมนุษย์ยังไม่ได้มีโลภโกรธหลงกันแบบหนาแน่นขนาดนี้นะมันก็ยังใช้ได้นะแต่ณตอนนี้นะมันเป็นยุคที่เป็น เอ ไอ ด้วยคลื่นความถี่ทำร้ายทำลายมนุษย์แบบทวีเข้มข้นนะก็มนุษย์ก็ไม่ไม่รู้คือคนคนนั้นก็อาจจะแยกไม่คือ ตัวเขาอาจจะเก่งพอที่เขาจะรับพลังงานจักรวาลแต่ลองดูว่าคนคนนั้นถ้าสุขภาพเขาดีไหม ถ้าคนที่เขาทำศาสตร์นี้ถ้าเขาเอ่อสามารถแยกได้ว่าพลังงานนี้บวกพลังงานนี้ลบตัวคนที่ทำตรงนี้ต้องแข็งแรง แต่คนนี้เราจะเห็นว่าใครหลายๆคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้โดยที่ไม่ได้มีเครื่องมือเครื่องพลัง จะสังเกตว่าคนคนคนเหล่านี้จะเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วก็ร่างกายเสื่อมโทรมได้ง่ายเพราะว่ารับพลังงานจักรวาลนี่คือตอนนี้พลังงานในจักรวาลมันเต็มไปหมดมันแยกไม่ออกนะฮะแต่โดยวิธีการของท่านอาจารย์ของเราเนี่ยท่านจะมีจี้จูนพลังจักรวาลเป็นการวางโครงข่ายพลังเป็นเหมือนวิทยุรับส่ง คือรับพลังงานมาหมดแต่มาแปลงเฉพาะเป็นพลังงานที่เป็นเป็นพลังงานดีๆพลังงานสะอาดสะอาดพลังงานบริสุทธิ์เข้ามากับร่างกายมนุษย์เพราะงั้นสังเกต วันนี้ถ้าเกิดคุณไปให้ใครต่อใครรักษาคุณดูแลคุณบำบัดคุณด้วยศาสตร์พลังจักรวาลหรือพลังคริสตัลคุณต้องดูว่าคนคนนั้นเนี่ยหน้าตาผิวพรรณของเขาเนี่ย สุขภาพดีไหมไม่ใช่ตัวคนที่เขาจะรักษาเราเขาก็เจ็บป่วยร่างกายเขาก็ไม่มีเสน่ห์ออร่าแล้วเขาจะมาดูแลบำบัดเราได้ยังไงอันนี้เราก็ต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาและการที่เราจะให้ใครมารักษาเรา แต่ละครั้งแต่ละครั้งเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่าสุดนะฮะล่าสุดที่ตามเอ่ออันนี้เนาะคลิปนี้เดี๋ยวตามจะบอกเลยว่าใครที่ปรารถนาจะต่อยอดอ่า จี้นะจี้จูนพลังจักรวาลก็คืออันนี้แตมจะไม่มีจำหน่ายแต่ถ้าสั่งมาทีละสามสิบชิ้นห้าสิบชิ้นร้อยชิ้น เอ่อเดี๋ยวคุยกันนะทักมาเดี๋ยวแตมจะผลิตให้เป็นล็อตๆๆๆไปนะว่าใครปรารถนาที่จะเอาไปต่อยอดเรื่องนี้นะก็คือแทนที่คุณจะเอาหินมาวางตามตัวใช่ไหมหินกว่าเขาจะคายพลังนะแล้วก็มาวางอย่างเงี้ยก็คือมันจะไม่ได้อยู่แล้วมันจะไม่ได้พลังแน่นอน พลังอ่อนมากพลังออกมาน้อยมากและนะฮะถ้าคุณนะฮะจะนำจี้ไปวางเนี่ยจี้จูนพลังจักรวาลไปวางอันเนี้ยจะได้ผลมากกว่านะเพราะว่า เอ่อโดยที่เราได้ครอบครองกันแล้วสมาธิเราดีขึ้นนะเสน่ห์หมายถึงว่าร่างกายของเราออร่าในตัวเราเนี่ยมันมากขึ้นคือมันสามารถขจัดพลังงานลบได้จริงๆและมันสามารถตัวจี้เนี่ยเขาสามารถดึงพลังงานจักรวาล คือเขารับเฉพาะ คือส่งเฉพาะบวกมาให้เราเวลาเขารับเขารับมาเยอะแยะมากมายแต่เวลาเขาส่งมาให้เราเขาส่งเฉพาะที่มนุษย์จำเป็นต้องใช้คือมันเป็นการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อให้ทันยุคทันสมัยเนาะ อันนี้คือเรื่องราวเพราะงั้นแล้วเอ่อณคลิปนี้นะสำหรับคนที่ปรารถนานะปรารถนาที่จะ เอ่อต่อยอดจี้จูนพลังจักรวาลนะอันนี้อาจารย์จะให้สำหรับคนที่ปรารถนาจะเอ่อสั่งทำนะสั่งทำแล้วไปต่อยอดแต่ตัวสำหรับตัวแตมเองจะไม่มีจำหน่ายนะตัวแตมจะไม่มีจำหน่ายนะคือจี้จูนพลังจักรวาลเนาะแล้วก็ แล้วก็สำหรับคนที่มีเครื่องพลังตอนนี้นะสมมติว่าเรามานอนแบบเนี้ยเราจะไปอย่างเงี้ยให้ใครมารักษาเรามาดูแลเราเราจะให้ใครทำให้เรา เราต้องเสียเงินเป็นครั้งครั้งละเท่าไหร่ แต่วันนี้เครื่องพลังของเราเนี่ย หมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ด เราซื้อครั้งเดียวเนี่ยเราใช้ได้ทั้งบ้าน ใช้พร้อมกันทั้งสามแดนโลกธาตุ เทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา จิตวิญญาณนะ ทุกทุกทุกจิตวิญญาณที่อยู่ในบ้านของเราใช้ได้หมด น้องหมู น้องหมา น้องกา น้องไก่ แล้วก็ต้นไม้นะ ใช้พลังงานจากเราได้เลย เพราะงั้นแล้วศาสตร์เดิมๆ การ healing แบบเดิมๆ โดยการเอาคริสตัลโบมาเคาะนะ เพื่อสั่นสะเทือนให้หินออกพลังเนี่ย คือมันโดยตามตรรกะแล้วพลังงานมันแทบจะไม่ออกมาเลย คือหินเนี่ยเขาเป็นสสารที่เป็น เป็นความหนาแน่นนะ เป็นความหนาแน่น เราจะเอาอะไรไปเอาพลังเข้ามา เราจะไปนำพลังเข้ามาได้เลยโดยการเอา เอาหินเนี่ยไปแช่น้ำมัน เอาหินเนี่ยไปแช่น้ำหอม เอาหินเนี่ยไปแช่น้ำ เอาเสียงไป เอาเสียงไปเรียกพลังออกมา โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยพลังมันออกมาน้อยมาก หรือแทบจะไม่ออกเลย แต่ในศาสตร์ของท่านอาจารย์เนี่ย ท่านใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมสมัยใหม่ นะ มาสร้างเป็นเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ คือใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ไปเคาะนะ ไปสั่นนะ เป็น เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าพลังงานสนามแม่เหล็ก คือในนั้นเนี่ยมันจะมีหลากหลายธาตุนะ ในหินคริสตัลเนี่ยจะมีหลากหลายธาตุมากๆ เพราะฉะนั้นไปสั่นแค่ธาตุเดียว นำไปสั่นแค่ธาตุเดียว แต่มันจะสั่นทุกๆธาตุ คือเหมือนกับโดมิโนอ่ะ คือเราไปชนแค่หนึ่งตัว แต่มันจะล้ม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 กันหมดเลย เหมือนกันวันนี้ธาตุบางธาตุ เอ่อ เทคโนโลยีไม่สามารถไปเร่งเขาได้ แต่เราไปเร่งแค่ตัวเดียวนะ คือ คือใช้ เอ่อ พลังงานสนามแม่เหล็กเข้าไปสั่น เมื่อสั่น สั่นธาตุหนึ่ง อีกธาตุหนึ่งมันจะสั่น สั่น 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 สั่นกันออกมา เพราะงั้นแล้วคุณจะได้ใช้พลังงานหิน พลังงานคริสตัลแบบ full option วันนี้คุณได้ใช้พลังงานล่วงหน้า คือถ้าคุณต้องการพลังงานจากเขา เอ่อ เขาสะสมมาล้านปี คุณจะใช้ล้านปี คุณต้องเกิดมากี่ล้าน กี่ล้านรอบอะ กี่รอบนะ แล้วจะได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ไหม ก็ยังไม่รู้ถ้าเราปฏิบัติได้ไม่ดีพอใช่ไหม เพราะงั้นแล้วชาตินี้เอาให้สุด เอาให้สุดก็คือถ้ามีโอกาสได้ครอบครองก็ครอบครองเครื่องพลังงานตอนนี้ที่พร้อมส่งก็คือเครื่องพลังงาน ห้าแสน เท่าเนาะ หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ถ้าสั่งทำทักทายมาก่อนนะว่าทีมงานพร้อมจะทำให้หรือเปล่านะฮะ ก็เครื่องละ เอ่อ เขาเรียกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ก็คือเครื่องราคา เครื่องราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ก็พลังงานล้านห้า ล้านห้า สามหัวนะ สามหัวใหญ่ๆนะ ก็วันนี้เป็นศาสตร์นะ ถ้าบางคนเนี่ยเขาจะบำบัดด้วย เอ่อ ต้นไม้ คือต้นไม้เนี่ยนะ ก็คือว่าเขาก็มีพลังงานส่วนหนึ่งแหละ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยมันก็จะสู้ไอ้คลื่นของคลื่นของพลังงาน อ่า H บวก พลังงาน Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ย นวัตกรรมใหม่ๆ ต้นไม้ก็จะไม่ไหวนะ เพราะงั้นแล้วตอนเนี้ย เอ่อ ศาสตร์ของท่านอาจารย์เนี่ย คือเอานวัตกรรมสมัยใหม่ มาเร่งนะ เอ่ เอ่อพลังงานนะสมัยที่มาสะสมมาเป็นเนี่ยเนี่ยตามเนี่ยหินเนี่ยเป็นล้านปีเนี่ยเอามาออกพลังงานเพื่อให้อยู่ให้ทันยุคทันสมัยเพราะคนเนี่ยตัวหนาตัวหนักโทสะโมหะโลภะมันเยอะทะเลาะกันปี๊ดปาดวีดวาดอะไรกันเยอะแยะมากมายแล้วก็แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นแล้วก็ทำร้ายทำลายกันด้วยคำพูดนะสังเกตไหมใครที่อยู่ในโซเชียลนะบางที เอ่อคือเราคือตัวตัวแตมเองจะบอกว่าไม่เสพข่าวเลยก็ไม่ใช่นะก็ก็แวะไปดูบ้างแต่พอดูแล้วพอเลื่อนดูคอมเมนต์บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราคือจริงๆแล้วในเรื่องของโซเชียล เรื่องบางโดยส่วนใหญ่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะ แต่โดยส่วนใหญ่คือจะตามเข้าไปดูเพื่อเพื่อเขาเรียกว่าไปทดสอบจิตตนเองไง เอ่อก็จะเห็นหลายๆคนไม่ใช่เรื่องของตนเองก็เข้าไปด่าเขาไปอะไรเขาบางคนก็เข้าไปเข้าข้างกันเนี่ยทุกอย่างมันเนี่ยคือสังคมมันเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้เราเนี่ยจิตใจของเราถ้าเกิดว่าเราไปร่วมกับเขาหรือเราไปทะเลาะกับเขา เราก็จะเกิดกิเลสในตัวเองเพราะงั้นแล้ววันนี้นะการที่เรามีเครื่องพลังหรือการที่เรามีคลื่นพลังงานดีๆไปเนี่ยก็จะช่วยให้เราอย่างน้อย โอเคเราอาจจะชอบเผือกเรื่องของชาวบ้านแต่ว่าสำหรับชแตมเข้าไปดูแต่ไม่เคยคอมเมนต์ใครนะและชแตมก็เข้าไปดูเพื่อทดสอบจิตตัวเองเฉยๆว่าเราจะรู้สึกยังไงนะฮะก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครหรอกเพียงแค่เห็นแล้วเรามาเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะงั้นแล้วใครที่ยังชอบเผือกยังชาวบ้านต้องดูเรื่องของชาวบ้านก็ดูไปไม่เป็นไรปกติแต่เมื่อไหร่ที่คุณครอบครองเครื่อง เครื่องเนี่ยจะปล่อยพลังงานให้กับคุณนะจะปล่อยพลังงานให้กับคุณไปเพื่อให้คุณเนี่ยเอออย่างอย่างเช่นว่าเราจะต้องอยู่กับเอ่อสมาร์ทโฟนใช่ไหมสมาร์ทโฟนมันก็ปล่อยคลื่นทำร้ายทำลายร่างกายเราตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างน้อยก็มีเครื่องคลื่นจากเครื่องพลังหินเนี่ย ล้านเท่าห้าแสนเท่าไปช่วยดูแล protect เราบ้างดีกว่าที่เราใช้ชีวิตแบบ สุ่มเสี่ยงตลอดเวลานะนอนก็มีโทรศัพท์อยู่ข้างหัวข้างตัวเนี่ยก็เข้าแทรกทำลายทำร้ายสมองเราตลอดเวลาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวนะและบางคน บางคนปัญญาไม่ถึงพร้อมนะมีเงินพร้อมจะสั่งซื้อเครื่องแต่ว่าการเนี่ยหลายๆคนที่ไม่ได้ครอบครองเครื่องคืออะไรรู้ไหม ก็ไปฟังไงไปฟังคนนี้คนนี้คนนั้นก็มาปรามาสว่าเครื่องของท่านอาจารย์เนี่ยมันแรงเกินไปใช้ไม่ได้หรอกทุกคนไม่สามารถใช้ได้นู่นนี่นั่น ชแตมอยากจะให้ทุกคนนะพยายามฟังชแตมด้วยเอ่ออย่ามีอคติแล้วก็อย่ามีอัตตาตัวตนตัวเองมากนักนะฟังด้วยสติปัญญาว่าวันนี้ ผู้ที่ผลิตเครื่องนี้ขึ้นมาโดยส่วนใหญ่ทุกคนก็สัมผัสได้ว่าท่านเป็นผู้มีบุญบารมีมาก และท่านคิดค้นมาเพื่อให้มนุษย์ในยุคนี้ ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องอยู่กับคลื่นนวัตกรรม ที่ทำร้ายทำลายร่างกายและคุณไปใช้หินเนี่ยเป็นก้อนๆก้อนๆมาวางถามว่ามันจะทันท่วงทีไหมอ่ะหินเป็นก้อนๆก้อนๆแบบนี้มันเหมาะกับคนยุคร้อยปีย้อนหลังไปนั่นคือในช่วงที่มันยังไม่มีเทคโนโลยีที่รุนแรงแบบนี้ คนยังไม่ตัวหนาตัวหนักแบบนี้คนยังไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าคุณนะในบ้านของคุณ ความเป็นมงคลในบ้านของคุณถามว่าวันนี้อยากจะสร้างบ้านตัวเองให้เป็นบ้านมงคล เอ่อสร้างบ้านตามฮวงจุ้ยเลยทำฮวงจุ้ยอย่างดีเลยแต่เจ้าของบ้านหรือตัวคุณเองตื่นเช้ามาก็ทะเลาะกันตื่นเช้ามาก็ด่ากันตื่นเช้ามาก็โทสะโมหะโลภะตื่นเช้ามาก็ปี๊ดวาดวีดวาด คุณเสียเงินเป็นหลักล้านบาทในการสร้างบ้านมีฮวงจุ้ย ที่ดี ตั้งแต่รั้วบ้านจนถึงห้องนอนห้องน้ำห้องรับแขกห้องครัวคุณสร้างฮวงจุ้ยอย่างดีแต่คุณไม่เคยสร้างฮวงจุ้ยภายในใจของคุณเลย คุณไม่เคยสร้างฮวงจุ้ยภายในความรู้สึกของคุณเลยตื่นเช้ามาคุณด่าทอนั่นบ้านของคุณคือบ้านที่เป็นบ้านอัปมงคลนะ เพราะว่าสมัยก่อนนะคนสมัยก่อนเขาไม่ได้มาสร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแบบเป๊ะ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 เขาสร้างคือให้ลมเข้าบ้านดีๆมีแดดรับตรงนู้นตรงนี้สร้างเป็นวิถีไปปกติแต่เขาก็อยู่มากันได้แต่ว่าจิตใจของเขาเนี่ย สดชื่นแจ่มใสผ่อนคลายสบายๆบ้านนั้นก็เป็นบ้านที่เป็นมงคลสามีภรรยาลูกเต้าไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันช่วยเหลือกันใครมีหน้าที่อะไรก็ทำทำมาหากินโดยสุจริตกันไปเนี่ยคือบ้านที่เป็นมงคลแต่บ้านที่เป็นอัปมงคลจริงๆแล้วบ้านไหนที่ด่าทอกันทะเลาะกันควรจะมีเครื่องแรงๆแบบนี้ไปอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยการที่บ้านของคุณเนี่ยทะเลาะกันด่าทอกันเอาเครื่องนี้เข้าไปเพื่อจะได้ลดละสภาวะนั้นบ้างนะเพราะงั้นแล้ววันนี้การจะสร้างบ้านของเราให้เป็นบ้านมงคลเนี่ยมันเริ่มจากจิตวิญญาณของเราข้างในมันเริ่มจากตัวเรามันไม่ใช่การสร้างให้ฮวงจุ้ยบ้านที่ดีแต่ฮวงจุ้ยในใจของเราไม่ดีก็ทำให้บ้านของเราเป็นบ้านที่เป็นบ้านอัปมงคลได้นะอ่ะ อ่ะจบในเวลาที่ดีงามนะ สิบสี่นาฬิกาหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะกับกับกับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนอ่ะเป็นว่าคลิปนี้นะคะใครสนใจใครสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ จี้จูนพลังจักรวาลนะคะก็ทักทายมาเลยนะเอ่อสามสิบชิ้นสี่สิบชิ้นนะคะเดี๋ยวดูราคาที่ต่ำที่สุดว่าจะต้องผลิตกี่ชิ้นนะคะแล้วเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนึงใครสนใจก็ทักทายมาเลยนะคะก็สาธุบุญกับทุกๆคนนะที่ได้ครอบครองชิ้นงานของท่านอาจารย์ผู้ที่ มีชิ้นงานแล้วพยายาม สร้างปัญญาที่จะใช้ชิ้นงานนี้เพื่อให้เกิดมูลค่าที่สุดให้กับตนเองนะ ซึ่งอาจารย์จะพูดคำว่าปัญญาปัญญามาหลายๆคลิปเนี่ย ถ้าผู้ปฏิบัติรู้แล้วจะเข้าใจว่าปัญญาที่อาจารย์พูดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญญาเรียนหนังสือเก่งมันไม่ใช่ปัญญาที่หาเงินได้เยอะมันคนละปัญญากันนะอันนั้นคือปัญญาส่วนหนึ่งปัญญาทางโลกิยะส่วนปัญญาในการปฏิบัติปัญญาเข้าถึง การปฏิบัติปัญญาเข้าถึงปรมัตถธรรมปัญญาเข้าถึงอะไรคือสมมุติบัญญัติอะไรคือปรมัตถธรรมอะไรคือรูปและนามอะไรคือการ ปฏิบัติตัดต้นตอแห่งความทุกข์ทั้งหมดสาเหตุแห่งความทุกข์อะไรคือการแก้ไขอะไรคือการอยู่กับปัญหาอะไรคือการแก้ปัญหาในชีวิตนะนี่แหละคือเรื่องราวนะอ่ะวันนี้ก็เท่านี้ไว้ก่อนนะก็ฝากเอาไว้นะในเรื่องของศาสตร์นะ นะ Energy นะ Crystal Vibration Healing โดยนัก healer วันนี้คุณคือนัก healer คุณสามารถบำบัดตัวเองได้ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นครั้งครั้งครั้งนะฮะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะคะกับศาสตร์นะที่เป็นเป็นรากเหง้าเดิมๆนะของ เอ่อบรรพบุรุษละกันมนุษย์เนาะไม่รู้ว่าตรงไหนต่างตรงไหนแหละไม่รู้ว่าประเทศไหนเมืองไหนแหละแต่ก็คือเป็นบรรพบุรุษที่ได้พูดเล่าเรื่องราวตรงนี้มาแต่ณยุคนี้เนี่ยก็ต้องยอมแล้วก็ต้องชื่นชมท่านอาจารย์ของเราที่ได้คิดค้นมาเป็นพลังงานพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่านะล้านเท่าสองล้านเท่าให้เราได้ใช้พลังงานจากคริสตัลนะให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เข้ายุคเข้าสมัยแล้วก็ทันท่วงทีนะเพื่อให้เราจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะแล้วก็มีความสุขนะแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยในคราวต่อไปกันรวยแล้วรวยอีกนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ